อยากจะโกรธเขาก็คือห้ามอยากโกรธเขาเลยใช่ไหมครับพี่หนูต้องเป็นคนดีที่ไม่มีความโกรธเลยใช่ไหมครับพี่พอคนเข้าใจผิดก็เลยมีการปฏิบัติที่ผิดตามมานั่งสมาธิเอาเป็นเอาตายเพื่อตัดเวทนาไม่ให้เวทนาเกิดขึ้นเพราะเมื่อมีเวทนาจึงมีความรู้สึกอยากไม่อยากกับสิ่งนั้นต่ออีกทีหนึ่งสมุทัยจะว่าด้วยเรื่องของอะไรตัณหาสามตัณหาสามคือความอยากจะเป็นตัวนำพาที่ทำให้เราเกิดสมุทัยใหม่เก่ากับใหม่ต่างกันยังไงถ้าเกิดพี่บอกว่าสมุทัยคือความอยากถ้างั้นหนูอยากกินข้าวหนูต้องไม่อยากกินเลยใช่ไหมครับพี่นั่งปฏิบัติกันอดข้าวอดน้ำกันเต็มที่ตัดความหิวไงตัดความอยากกินออกไปไงพอเราเข้าใจมันผิดเราเลยปฏิบัติต่อสิ่งนั้นผิดเราไม่ได้ละความอยากที่การละแบบซื่อๆแต่เราละด้วยการรู้ถ้าอย่างนั้นชั้นที่เป็นเก่ากับชั้นที่เป็นใหม่เราละที่ชั้นไหนก่อนเราละที่ชั้นใหม่นะแล้วไอ้ตัวเก่ามีอะไรบ้างตัวเก่าจะเป็นทุกอย่างที่เป็นออโต้ของขันธ์ห้าขันธ์ห้าเราต้องกินเมื่อมีความอยากกินเป็นเก่าหรือเป็นใหม่เอาความหิวขึ้นมาก่อนพอขันธ์ห้าหิวเนี่ยเราไปละที่ความหิวหรือละที่ความอยากกินเราละความหิวได้ไหม เราจะไม่ให้ขันธ์ห้านี้หิวไปอีก10 ปีข้างหน้าได้ไหมไม่ได้เพราะเดี๋ยวเย็นนี้มันก็หิวแล้วอะไรที่เกิดขึ้นเป็นปกติของขันธ์ห้าสิ่งนั้นเป็นของเก่าทั้งหมดเราออกไปยืนกลางแดดเราร้อนก็เป็นปกติที่ขันธ์ห้าจะร้อนช็อตที่มันจะเป็นใหม่คือช็อตที่เราจะกระทำต่อสิ่งเก่านั้นยังไงบางคนอยู่กลางแจ้งร้อนแล้วข้างในฉันอยากจะเข้าที่ร่มเปิดแอร์ฉ่ำๆความอยากนำโด่งบรึดเลยแต่บุคคลที่เจริญมาแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อขันธ์ห้าก็เป็นอย่างนี้เจอความร้อนก็ร้อนแบบนี้แล้วเราจะทนร้อนทำไมนะเรายืนตรงนั้นอยู่เราเพิ่มทุกข์หรือลดทุกข์ทุกข์มันก็เพิ่มขึ้นขันธ์ห้านี้ก็เป็นทุกข์อยู่แล้วงั้นเราค่อยๆเดินไปในจุดที่ขันธ์ห้าเราสบายขึ้นดีกว่าพอเรามีความเข้าใจใหม่สิ่งที่อยากนั้นจะถูกเราดูอยู่เสมอแล้วเราก็สามารถทำสิ่งนั้นได้โดยที่ไม่ได้ก่อภพต่อไปอะไรบ้างที่เป็นความเก่าในสมุทัยอีกครับสันดานอะไรที่เป็นออโต้ของขันธ์ถ้าเกิดมีคนมาด่าทำไมบางคนถึงมีนิสัยด่ากลับบางคนด่าแล้วเก็บเงียบบางคนด่าแล้วใช้กำลังใส่บางคนด่าแล้วประชดบางคนด่าแล้วเหน็บแนมแต่ละคนจะมีออโต้ของขันธ์ในการกระทำต่อสิ่งที่มากระทบไม่เหมือนกันเลยสักคนแล้วสิ่งเหล่านั้นแหละคือของเก่าเราทั้งหมดหากวันนี้คุณได้ของเก่ามาเป็นคนขี้โกรธก็เป็นแค่ของเก่าแต่หากคุณไม่รู้ว่าของเก่าคุณเป็นแบบนี้คุณจะอาศัยความอยากของคุณที่มีต่อสิ่งนั้นไปกระทำสิ่งใหม่มันก็จะเป็นการก่อภพภพจะเกิดขึ้นทันทีที่เราคล้อยตามความอยากตัวใหม่ตัวนี้